อันยองอาเซโยนะคะ วันเงินเดือนออกแบบนี้ เราจะพูดเรื่องอะไรได้นอกจากเรื่องเงินถูกไหมคะ และที่สำคัญก็คือวันนี้ในฐานะมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่ง ที่ ได้รับเอกสารกองทุนสำรองเลี้ยงชีพขององค์กรอยู่บ่อยๆนะคะ ว่าให้เข้าไปดูข้อมูลการลงทุนของตัวเอง วันนี้ก็เลยขออนุญาตที่จะมาโฟกัสรีวิวเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกันก่อนเลย ชื่อกองทุนก็บอกอยู่แล้วว่า กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แสดงว่ากองทุนนี้วัตถุประสงค์หลักคือ เอาไว้ยามเกษียณ ทำงานไม่ไหวจะได้มีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้เลี้ยงตัวเอง แต่ข้อดีของกองทุนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนให้บริษัทนะคะ ออกกองทุนนี้ให้กับพนักงานเพื่อให้พนักงานดูแลตัวเองยามที่ ออกจากงาน แต่ที่สำคัญรัฐบาลก็ช่วย ดึงดูดให้คนอยากลงทุนกองทุนนี้โดยการให้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือเราเรียกว่า RMF เนี่ยค่ะ Retire เนี่ย เอาไปใช้สิทธิภาษีได้ด้วย แสดงว่าลูกค้าที่สมัครกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ขอบอกก่อนว่ากองทุนนี้เนี่ยมี2แบบนะคะ 1. กองที่อยู่ในบริษัทที่เราทำงานเอง ซึ่งรัฐบาลไม่ได้บังคับว่าทุกบริษัทต้องมีอยู่ที่ความสมัครใจของบริษัทนั้นๆนะคะ 2. ถ้าบริษัทของเราไม่มีบลจ.ทุกธนาคารมีกองทุนนี้อยู่ค่ะ เลือกได้จะลงในองค์กรของเราหรือลงที่บลจ.แพนลงทั้งคู่ เพราะ นโยบายในการลงทุนที่บริษัทก็นโยบายหนึ่ง ที่บลจ.ก็นโยบายหนึ่ง ความเสี่ยงไม่เท่ากัน การลงทุนในทรัพย์สินก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็กระจายความเสี่ยง แต่แพนจะเน้นตัดเต็มอัตราในองค์กรก่อน คือสมมุติว่า AIS นะคะ ให้แม็กพนักงานตัดเงินเดือน 15% สูงสุดเข้ากองทุนนี้ โดยเริ่มสตาร์ทที่ 3% 5% 7% อยู่ที่ความสมัครใจของพนักงาน ถามว่าทำไมแพนถึงตัดเต็ม 15% ของเงินเดือนเลย ด้วยข้อดีนี้ค่ะ 1 15% ที่แพนลงไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพบริษัทเนี่ย บริษัทจะสมทบเข้ามา 7% ความหมายง่ายๆก็คือเราได้เงินเดือนเพิ่มทันที 7% ในเดือนนั้น ดีไหมคะ ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเข้ามาทำงาน อาจจะได้ตัดครั้งแรก 3% บริษัทก็สมทบ 3 ค่ะ เพราะแม็กในการสมทบขององค์กรแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าที่คุณอยู่นั้นเขาให้บริษัทสมทบเท่าไหร่นะคะ บางที่ก็ 10% ก็มีเนาะ อย่างที่แพนเคยไปอบรมมาแล้วก็เจอนะคะ ก็ถือว่าดีงามสำหรับการลงทุนที่เราเองเนี่ยสามารถที่จะหักจากเงินเดือนของเราเลย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะลืม เพราะ หักก่อนเราจะเอามาใช้แน่ๆนะคะ ที่สำคัญก็คือกองทุนตัวนี้นอกจากว่าเราจะได้ 7% ที่บริษัทสมทบมาให้ใช่ไหมคะ เงินทั้ง2ก้อนไม่ว่าจะเป็น 15% ที่เราหักไป 7% ที่บริษัทให้เราเนี่ยจะถูกนำไปลงทุน ที่บริษัทจัดการการลงทุน ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยเป็นคนเลือกว่าจะไปลงทุนที่ไหน แต่ เราเองเป็นคนเลือกแผนลงทุน คำว่าแผนลงทุนคืออะไรคะ ลงทุนต่ำ เสี่ยงต่ำ เสี่ยงสูง เสี่ยงกลาง เราเป็นคนเลือกเงินของเราไปลงเอง แต่เราเลือกบริษัทไม่ได้ เพราะว่าเป็นก้อนใหญ่ขององค์กร แต่เราเลือกได้ว่าเรทในการเราไปลง เราอยากลงแบบไหน เช่น เราบอกว่าเราเสี่ยงสูง เราเป็นคนที่ยอมรับได้ เราอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆ เราก็ลงหุ้น 80 ตราสารหนี้ 20 หรือเราบอกว่าโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เงินจำนวนนี้เรากลัวขาดทุนมากๆ กลัวแบบ เวลาเกิดปัญหามากๆ ก็ ตราสารหนี้ 80 ไป หุ้น 20 ไป กองก็อาจจะโตน้อยหน่อย แต่เราก็รู้สึกอุ่นใจ แพนเอง เนื่องจากว่าลงกองนี้มาตั้งแต่เริ่มงาน เพราะฉะนั้นแพนก็จะลงในอัตราเสี่ยงที่สูงนิดนึง คือหุ้นเกิน 50% ที่เหลือก็ไปลงในเสี่ยงต่ำค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพนักงานที่ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของตัวเอง รู้ถึงวิธีและก็ข้อดีของกองทุน ส่วนใครที่ยังไม่เคยลงทุนก็เริ่มต้นจากกองทุนสำรองก่อนก็ได้ค่ะ พอได้ประโยชน์2ต่อนะคะ ทั้งกองที่โตขึ้นและนำไปใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ